ครับสวัสดีครับวันนี้ผมต้นชาวหล่อและครอบครัวทนหล่อนะวันนี้แอบถ่ายคนกรุงเทพ มาอยู่ที่ปงตะแบก
ความรักเอ่ยงดงามอย่างนี้ จะชั่วชีวิต คอยหาความรักไม่เคยพอ
นะฮะเป็นไงคนกรุงเทพ <laughs> เด็กกรุงเทพ
อยากให้เธอ
ลูกชายทั้งสองคน มาอยู่ที่
ใกล้กัน
ปงตะแบกนะ เล่นดินสบายใจเฉิบเลยถือว่า อยู่ที่กรุงเทพไม่มีดินให้เล่น <laughs> ครับ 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 สนุกเลยฮะ โอ้ เล่นไม่สนใจไม่เกรงใจพ่อแม่เลยจะต้องมานั่งซักผ้าให้ เอา ทีนี้เราอยู่กันที่ปงตะแบกนะฮะเตรียมตัว ทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับ ทำอะไรเนี่ย ส้มตำน้ำลายไหล เอา
เมนูประจำบ้าน
เมนูประจำบ้านส้มตำบ้านเนี่ย จิ้มหน่อยฮะ
ของประจำขาดไม่ได้ รอเสียอร่อย
อืม ครับ
น้อง ฟัง มอง กลาง จากจับแก้ว ยินเสียงไปตาม น้องลงอาวา ยืนต้นเดียวได้ ใจ ที่คิด
เอาแล้วก็
น้อง
ทานส้มตำด้วยก่อน
ไปยกไปเลย
เจ้าอย่า แอวแอวแล้วข่าวแล้วข้านา ไปเป็นดารา อยู่เมืองบางกอก
สอง
ลืมโนรา ลืมนางลุง เมืองกรุง ลืมฟ้า ลืมโน รา
อร่อย
ยา ตะวันลับฟ้า
มาทำบุญขึ้นบ้านใหม่ที่ <coughs> โป่งตะแบก
นกกา บินหา เลย ว่าแม่แล้วว่าโอ้แม่แก้วตา ไปเป็นดารา เรื่องผ้า อวดกา
เผ็ด อร่อยฮะอร่อยฮะ
ยา ยินน้อง เมื่อมองเจ้าจากบ้าน
ตอนนี้อยู่โป่งตะแบกนะฮะอยู่พุทธจังหวัดที่ไหนว่าไง
แถวแถว
อะไรไปเลย
สาวแก้วตา ไปเป็นดารา อยู่เมืองบางกอก
เอออย่าแย่งกัน
ลืมโนรา ลืมนางลุง
ขอแก้วไปด้วยนะพี่ขอน้ำแข็งด้วย
ลืมตา ลืมโน รา ยา ตะวันลับฟ้า นกกา บินผ่านเลย
จับดีกว่ามือผมเลอะ
มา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 
แม่แก้วตา
พอดีมือผมเลอะ
โอเคโอเค มาเอาอะไรมาให้พ่อเนี่ย หืม
กับข้าว
เฮ้ยมาเฮ้ยกินเองเลยกันนี่เหรอกับข้าว นี่มันดินทรายนะเนี่ย
แล้วละโอ้แม่แก้วตา เธอเป็นดา เรื่องหา หัวใจ
ส้มตำนะครับกินส้มตำด้วยกันนะครับ พรุ่งนี้ <coughs> ก็จะเริ่มงาน ทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะ บางคนแปลกหน้าไว้ทำไม Dr.PRACHCHA หน้าเปลี่ยนไป <laughs> เสริมหล่อเสริมหล่อส้มตำ อร่อยครับอร่อยอร่อย
ยืนแอบคนเดียวมากินส้มตำ
มากินส้มตำส้มตำ กับแกล้ม ตัวได้นึกว่าเทน
สารหาดีกว่ามั้ง
<laughs> หุ่นไซส์เดียวกันเลย
ก็มากับเธอมานาน นานเสียจนหมดเลือ ก็อยู่กับเธอนานเหลือ เขี้ยวเสือเลยไม่มี ก็อยู่กันมาหลายปี ไม่มี ไม่มีจริงๆไอ้เรื่องผู้หญิง หญิงเรือเสือสาวไม่เอา ก็รักแต่เธอคนเดียว
คุณครูบอกว่าถ้ามันมีลูกชิ้นปลาเล็กเอาโรยก็ดีนะเขาว่าอะไรนะ
และเหลือใจ ในเธอ
ลูกชิ้นปลามาโรยอะ
ตังค์มาเยอะกระเป๋า
เชื่อเธอ
ฮะลูกชิ้นปลาเล็กอะมาโรยน้ำยาก็ดีแก
ไม่เคยได้กินแต่เหล้า เย็นหลับกลับเช้า
โอเค
เพราะเมาที่ยังไม่ฟื้น ก็คุยเรื่องงานทั้งคืน
ไอ้หนุ่มหน้ามน คนประโคนชัย น้ำใจงามน้ำไพเราะ ชะมอ Dr.PRACHCHA ชาลอชา Dr.PRACHCHA ลอชา ชาลอชา Dr.PRACHCHA ล ชา เส้นทางชีวิต สองมือลิขิตมา ต่อสู้กับโชคชะตา สมญานามตามร่ำลือ เรื่องราวดีๆ